จะมารีวิวบุฟเฟ่ท้าทายสายบุฟเฟ่กินกันแบบสดสดแบบนี้แต่ต้องกินสุกนะครับ นี่คือบุฟเฟ่สายสิงโต สายบุฟเฟ่ที่ราคาไม่แพงเกินไป ที่อารุอิซูชิของเราเริ่มวันที่ สิบ นี้นะครับ สิบ ตุลานี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ มาดูว่ามีอะไรกินมั่ง ปกติท่านมาทานบุฟเฟ่ห้าเก้าเก้าเราอยู่แล้ว เพียงเพิ่มเงิน เก้าสิบเก้า บาท กิน สี่ เมนูนี้เติมไม่อั้น มาดูกันเลยครับ ดูอะไรมั่ง คานิมิโซะแบบนี้ครับ ราคาแพงๆ เติมไม่อั้น ออยเตอร์ทรงเครื่องกินไม่อั้น น้ำตกสิงโต วากิวเอซีกินไม่อั้น ไม่จบครับ ชาบูชาบู เติมไม่อั้น เพียงเพิ่มเงิน เก้าสิบเก้า บาท ที่อาริซูชิของเรา นี่ครับ เนื้อวากิวสายสิงโตเรา เจอกันครับ ไม่มีอีกแล้ว โปรแรงๆแบบนี้ เจอกันอารุอิซูชิ พิกัดเพชรบุรี สี่สิบ ตรงข้ามโรงพยาบาลกรุงเทพ ต้องมาให้ได้ หมดเขตสิ้นเดือนตุลาคมนี้ เท่านั้น